สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอันส่องหยังฮะ
จันจิราพารวย
จันจิราพารวยเนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์เพิ่นนำในเด้อค่ะ พี่น้องเพื่อจะบ่พลาดแนวทางก็เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ
จ้า
ถามว่างวดที่แล้วถูกบ่ถูกทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะตามที่ได้เก้าแปดแล้วก็ศูนย์สาม
จ้า
ซึ่งเบิกทรัพย์ปล่อยไปแล้วบ่ซื้อคันก็เลยลองเบิ่งว่าถ้าบ่ซื้อมันสิถูกบ่ว่าซั่นมันละถูกอีหลีทั้งบนทั้งล่างคันแม่นซื้อได้เงินเป็นแสนสองแสนพุ่นล่ะเพราะว่าตั้งใจว่าสิซื้อร้อยคูณร้อยไปจั่งซี้นะ
จ้า
แต่ว่า งวดนี้ก็เลยไปแก้บนที่มาที่ไปมื้อนั้นเนาะไปบ้านแอดก้า ไปพ้อปู่ดำองค์ปู่พญานาคองค์ปู่ดำนะแหมเพิ่นก็ศรัทธาปู่ดำเนาะ
จ้า
ไปกับโอปอบาดนี้ไปจุดธูปกันกลับเอารถเก๋งไปก็เลยว่าปู่เอ้ยลูกหลานบ่ถือเลขมาโดนแล้วให้บอกถือก็ยังดีให้ เอฟ ซี ถือก็ยังดีคันข่อยบ่ถือก็ได้เลยว่าให้โชคให้ลาภลูกหลานบอกเลขแม่นๆได้นะว่าซั่นได้ว่าจังซี่ถ้าเลขออกนี่สิออกในตูนี่เด้อบนแปดเก้าไว้เด้
อืม
เชื่อบ่แต่ว่าเป็นหยังจังลืมซื้อคือเพิ่นสิบ่ให้เฮาซื้อเพิ่นสิให้บอกคนถือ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 ไปเลยสินะแล้วบ่ให้เฮาซื้อจังซี่แหม
อืม จ้า
เฮาก็ลืมซื้อเฮาบนแปดเก้าเก้าแปดสิมารำถวายว่าซั่นออกอีหลีโอ้
อืม
ยลืมได้จังใดว่าซั่นดอกหลังจากมาบนมื้อนั้นมาฝันว่าได้ขี่รถเก๋งสี่มื้อซ้อน
อืม
งึดบ่แต่เลขธูปจุดอยู่หั่นก็ได้แปดเก้าหกแปดเก้า
จ้า
สิซื้อแปดเก้าบักคักคักแต่ว่าเสือกลืมเอ้ยเลยว่าหรือว่าดวงให้คนรวยบ่เจ้าของบ่ทันได้บ่น้อมันถึงเวลาบ่น้อได้คิดคิดไว้นะ
บัดนี้บนไว้แล้วก็ได้ไปรำถวายบ่ค่ะ มื้อวาน
ก็ไปตัวเนาะบนให้มันถูกแหม
เออ แต่แต่เจ้าของบ่ได้
พอไปแก้บนนะ
อืม
ก็งึดอยู่เด้โอปอฝันว่าก่อนไปฝันว่าปู่ดำน่ะมาขึ้นรถ
จ้า
บาดนี้บัดพ่อไปนั่นเบิกทรัพย์ก็เลยไปเปิดประตูถิ่มไว้ลืมปิดโอ้เจ้าคือเปิดคือในความฝันแท้จะเปิดประตูไว้จังซี่ล่ะปู่ดำได้ขึ้นรถเพิ่นละว่าจังซี่บานก็เลยไปล่ำแก้บนล่ำไปล่ำไปตอนเพิ่นมาซื้อน่ะขนคิงลูกเด้
อื ม
เห็นเลขหกร้อยมาบานนี้ล่ำไปล่ำมาโดนเติบเลขหามาทางซ้ายล่ำไปล่ำมาสี่ขึ้นมาจังซี่แหม่
จ้า
เออหรือสิไปตำลาวมื้อแลงบ่ซั่นเด้
อืม
ก็เลยแต่ว่าตำลาวงวดมาหันก็ออกนะคะก็เลยว่าเพิ่นสิให้โชคต่องวดหรือว่าจั่งใดว่าซั่นก็เลยมาเสี่ยงเลขแล้วฝันดีฝันเห็นย่าสองนางมานั่งเฝ้าเจ้าของนอนหลับอยู่นะ
จ้า
เพิ่นได้มานั่งเฝ้านั่งเฝ้าอยู่เบิดคืนเพิ่นว่าสิมาให้โชคให้ลาภให้ถูกเลขถูกเบอร์เด้องวดนี้เพิ่นบอกว่า ก็เลยสะเดิดตื่นเลยว่าหรือเลขมันสิเข้าแล้วบ่แต่ว่าไปหยิบลอตเตอรี่หกห้ามาไว้
อื
หกห้ากับเก้าห้าแต่ว่า
ม
คิดว่าเก้าห้ามันสิหลุยมาเป็นหกห้า
อืม
เพราะหยังซื้อเก้าห้าไว้ลอตเตอรี่นะบัดมาลำมาได้หกห้าเลขหกซาดสัดบัดซื้อเลยไปซื้อหกห้าไว้ใบหนึ่งไปเสี่ยง
จ้า
ฝันว่าย่าสองนางมานั่งเฝ้าย่าสองนางมาแต่ใดรวยแท่นั้นสิมีแนวได้เงินสิได้โชคได้ลาภบอกเลขกับแม่นเนาะค่ะ
อืม
เอามื้อนี้ไปตำลาวก่อนถ้าผู้ใดบ่มักตำลาวกับรัฐบาลไทยเนาะค่ะหกห้าสี่หกสามห้าเก้าสามห้าสองตัวนี้มักหกห้าหนึ่งห้าห้าสี่แต่ว่าเน้นพิเศษคือหกห้าเก้าห้ามันมันเห็นรอยสัตว์แหม
จ้า อื
อืมมันสัตว์แห้งแหมไปตามลาวได้เด้อค่ะ
ม
ตามลาวงวดที่แล้วก็เข้าหกห้าบ่หรือห้าหกเงินเจนงมันออกหั้นนะอืม
ศูนย์ห้าหก
เออ มันเข้ามันเข้า
จ้า งวดนี้ก็
มื้อนั้นให้ไปหก
ตำลาวมื้อนี้เลยเนาะ
ตำลาวมื้อนี้แล้วก็รัฐบาลไทยเนาะค่ะ
จ้า
รัฐบาลไทยนะคะเฮาต่องวดไปเจ็ดแปดเจ็ดสามเนาะ
แล้วตัวนั้นยังตามอยู่บ่จ้ะ
อันนี้
เจ็ดสามเจ็ดแปด
ก็เอาอยู่ค่ะเจ็ดสามเจ็ดแปดแต่ว่าเน้นตัวนี้มักตัวนี้แห้ง อันนี้เป็นแนวทางเด้อพิจารณาซอยกันเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิมาตัวใดเนาะ
อืม
เลขดังก็หลาย ให้ซื้อด้วยความระมัดระวังซื้อไว้พอฟังบ่แม่นไปทุ่มเอาเบิดเด้อพี่น้องจนบ่มีข้าวกินนี่บ่ไหวเด้คันมันสิถูกเฮ็ดจั่งใดก็ถูกอันนี้คือชุดแรกนะคะ แต่ว่าวงกลมไว้คือเจ็ดสามสองตัวล่างน่ะ มั่นใจว่ามาล่างเจ็ดสามสามเจ็ดในความมั่นใจเจ้าของ อันนี้คือชุดแรกเนาะสามตัวบนนะมัก มักไอ้หยังก็หกห้าสี่อันนี้คือชุดแรกนะคะ
ตัวนี้ชุดแรกไปรัฐบาลไทยแม่นบ่ค่ะ
แม่นแต่ว่าผู้ใดว่าหลายก็เอาอยู่ในวงกลมเด้อค่ะ เน้นไปเจ็ดสามแล้วก็หกสามห้าเนาะค่ะ
อืม
อันนี้คือตัวเน้นรัฐบาลไทยนะคะ
จ้า
ค่ะ มัน
ตัวเน้น
มันได้มาสองเทีย อันนี้มาแต่ไสทะเบียนรถที่ให้โชคให้หมานบางหันเนาะ
จ้า
ค่ะ เพื่อ
งวดนี้ก็ตามคือเก่า
แม่นแล้วแต่ว่าให้เฮาเลือกเอาตัวเฮามัก
เก้าศูนย์เจ็ดแปด
คนเฮามันรวยบ่พร้อมกันดอก
จ้า
เฮามักตัวนี้เพิ่นไปมักตัวอื่น ที่เฮาปล่อยจั่งซี้ลางเที่ยมันออกตัวเฮาบ่มักพู้นเดะ
แม่นจ้ะ
อีหลีเดะเลขหั้นน่ะ
ตามดวงตามนี่เนาะ
เออแต่ว่าหั้นมั่นใจแรงว่าเลขลอยไปขอเที่ยใดน่ะได้ตลอด นี่มั่นใจนี่ตัวแดงๆนี่หกห้าสี่นี่
อ
จับืคู่จับไปกันเอา
ม ค่ะ
ไปได้เด้อผู้ใดมักรายวันก็ไปได้เนาะค่ะ ผู้ใดถนัดแบบใดก็ไปแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นแนวทางให้ซื่อๆแบ่งปันฟรีๆเนาะค่ะ คันถือกาพุ่นละ ได้เป็นแสนสองสามแสนพู้นน่ะคันถูกเนาะ
จ้า
สามตัวนี้นะคะ เอาให้โชคให้หมานเด้อค่ะ ได้แล้วบ่ยังบ่ฮอดบ่
อีกสอง
เอาแคปไว้จดไว้เนาะค่ะ
แคปไว้เด
เจ้าได้เอาปาก้กามาบ่
อค่ะ ปากกาเมจิบ่จ้ะ
เออ
เดี๋ยวไปเอามาก่อน
อ่ะเดี๋ยวสิสำหรับผู้ว่างบหน่อยว่าซั่นงบหน่อยสิเขียนให้แขนแขนเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์นำแน่เป็นแนวทางเนาะค่ะ ไปได้เลขมาหลังจากบวงสรวงแก้บนบ่แม่นบวงสรวงแก้บนคันถูกอีกก็บ่แน่เดะอาจสิได้ไปขอเพิ่นอีกเพราะปู่ดำเพิ่นให้แม่น
คันถูกงวดนี้อีก
อืม
ไปรำบวงสรวงอีกบ่จ้า
ก็สิบ่ได้ไปอยู่บ่อั่นเพิ่นให้แม่นแหมหม้องนี้ไปเทื่อใดได้ซุเที่ยเดะเจ๊นง
อืม เอาบัดนี้
อันนี้จะพิเศษนะคะ
พิเศษเอาแคน ๆ เลยบัดนี้
อืม เอาแค้นๆนะบ่คันผู้บ่มักหลายตัวว่าค่ะผู้บ่มักหลายตัวเนาะ อันนี้คือแขนแขนสำหรับผู้งบน้อยเนาะค่ะ
จ้า
คนที่งบน้อยนะคะ ทุนน้อยนะคะ ก็มีสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะงวดที่แล้วก็เข้าเก้าแปดศูนย์สามนะคะ
จ้า
ไปตามงบเด้การซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ ถ้ามันเต็มมันอั้นเราก็เปลี่ยนไปตัวใหม่สิเนาะเรามักตัวใดเราจั่งเอาเด้แล้วแต่ดวงคือกันเด้ ดวงมาซื้อตัวใดก็ถูกพี่น้องคันดวงมาซื้อปุ๊บถูกสามตัวปั๊บจั่งซี้คิดฮอดเบิกทรัพย์เฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ ถ้าคิดฮอดเบิกทรัพย์ก็ติดต่อเจ๊นงมาเลยเนาะจ้าเนาะ
มา จ้า
ค่ะ อยู่บ่ไกลบ่ไกลกันเนาะค่ะ ส่วนมากก็สิไปนำกันดูนะคะอ่ากดไลค์กดแชร์นะคะ
ค่ะ
งามบ่
งามจ้ะ
<laughs> ค่ะไปเสี่ยงเบิ่งก่อนฝันดีก็จั่งเอา
เอา อันนี้พิชุดพิเศษเด้อค่ะ ของเบิกทรัพย์พารวย
จ้า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คนให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
สาธุค่ะ
ให้ถูกเลขถูกเบอร์สู่ผู้สู่คนให้มีกินมีใช้ให้ร่ำรวยตลอดปีตลอดชาติกดแชร์ให้ได้ถูกหลาย
แม่นจ้ะ
เบิ่งหลายรอบถูกหลายรอบเอาสาธุ
อืม สาธุ สาธุค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ